ดับหนึ่งของฉัน บูธแนะนำตัวหน่อย Hi ฉันคือบูธฉันชอบรองเท้าสีแดง
พร้อมแล้ว
ฉันก็ชอบกินกล้วยมากๆเลย
เรื่องการหาผลลบโดยการนับต่อนะคะวิธีการนับต่อนะคะเด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะในในตัวอย่างนะคะ เปิดหนังสืออย่างลบหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ
ชื่อตุ๊กกา
เปิดแล้วค่ะ
โอเค ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะคะ การนับต่อคือเราจะนับยังไงนะคะก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้จักก่อนว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ เวลาตั้งโจทย์ปัญหานะคะ การลบนะคะเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าโจทย์นะคะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ
และนี่คือ backpack ที่เพื่อนๆรู้จัก
โจทย์เขาคือ สิบสี่ลบหกเท่ากับช่องว่างนะคะ สิบสี่ ตัวข้างหน้าเราเรียกว่าตัวตั้ง อันนี้เราเรียกว่าตัวตั้ง ส่วนตัวที่อยู่ด้านหลังเราเรียกว่าตัวลบนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าตัวลบเพราะมันมีเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเลขหกเราเรียกว่าตัวลบ
เป็นอีกัวน่าตัวสีเขียวน่ารักใช่ไหม
ทีนี้วิธีการลบโดยการนับต่อ
ดอกไม้ของฉัน
วิธีการลบโดยการนับต่อคือการที่เด็กๆนับต่อจากตัวลบนะคะ ก็คือตัวเลขหกนะคะ นับไปหาตัวตั้งอ่ะอย่างในข้อนี้ตัวลบคือหกใช่ไหมลูกอ่ะเด็กๆก็เอาหกไว้ในใจแล้วก็กำกำปั้นขึ้นมาแล้วก็นับต่อไปจน
ก่อนที่เราจะไปประจนภัยนั้นเราจะต้องแต่งตัว
นับต่อจากหกไปถึงสิบสี่ก็จะได้เป็นหกแล้วก็
ตู้เสื้อผ้าแห่งความมหัศจรรย์
เก้าสิบสิบเอ็ด
ใน ตู้นี้ จะมีเสื้อผ้าหลากหลายแบบมากมายที่เราสามารถ
เด็กๆ
เด็กๆชูขึ้นมากี่
นั่นคือคำ
เธอจะช่วยพวกเราในการแต่งตัว
หมายความว่าสิบสี่ลบ
เพื่อออกไปผจญภัยในโลกกว้างหรือเปล่า
แปดนะคะคือจำนวนที่เรานับได้ที่นิ้วมือของเรานะคะ
Fantastic
โอเคไหม
ชุดแห่งความมหัศจรรย์
เดี๋ยวเรามา
ลองทำถูกใจจริงๆเลย
นะคะ
นะคะ
อ่ามาดู
พูดพร้อมกันนะ
สิบเอ็ดลบเก้านะคะสิบเอ็ดลบเก้า
Fantastic
ตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้านหน้าตัวตั้งคือสิบเอ็ดใช่ไหมลูก
ถูกใจเหลือเกิ
ส่วนตัวน ลบคือเก้าใช่ไหมคะวิธีการนับต่อก็คือนับต่อจากตัวลบตัวลบคือเก้านับไปถึงตัวตั้งคือสิบเอ็ดข้อนี้ก็คือเอาเก้าไว้ในใจแล้วกำกำปั้นขึ้นมาแล้วนับไปต่อให้ถึงสิบเอ็ด
แต่ก่อนอื่นนะ
นะคะ
เรามาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกกันก่อนดีกว่า ยาฮูพูดว่า
เก้าแล้วก็
Capture
สิบแล้วก็
รูปที่ออกมาดูดีเลยทีเดียว พวกเราพร้อมไปผจญภัยกันแล้วสินะ ไปกันเลย
ได้เท่าไหร่ลูก
ได้เท่าไหร่ลูก
เสร็จแล้ว
และที่นี่ก็คือ
ได้เท่าไหร่ได้สองใช่ไหมคะ
สตรอเบอรี่เยอะแยะ
ในข้อนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสอง
ตกลงมาซะละโอ้ยนั่นดอลลาร์ดอลลาร์ดาวนี่นะเอ้ากระโดดข้ามหัวมาแล้ว
ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองสิบสองลบเจ็ดนะคะเหมือนกันเลย
ข้อที่สอง
ตัวด้านหน้าคือตัวตั้ง ตัวด้านหลัง
ตัวด้านหลัง
คือตัวลบนะคะ
ตัว ลบนะคะ
เวลานับต่อเราจะนับจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง นั่นก็คือนับต่อจากเจ็ดไป ถึงสิบสองนะคะเด็กๆเอาเจ็ดไว้ในใจกำปั้นขึ้นมาเจ็ดแล้วก็แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อุ้ยเมื่อกี้โดนล่านี่นะโอ้โหอะไรจะหนูครับอย่าเพิ่งไป
ได้กี่นิ้วคะเราชูขึ้นมากี่นิ้ว
ตอนนี้ยังให้ลายเซ็นไม่ได้เลยตอนนี้เราจะต้องมาทำ
ห้านิ้วเพราะฉะนั้นห้าคือคำตอบของ
สตรอเบอรี่
สิบสองลบเจ็ด
โอ้ยไหนๆก็เหนื่อยมาแล้ว
ในการ
สตรอเบอรี่กันก่อนดีกว่า
ตัวเลข
สตรอเบอรี่จ๋ามาแล้วจ้า
ต่อไป
ต่อไปมาดูข้อที่
ข้ามมาได้ไม่งั้นตกลงไปในเหวตายแน่ๆ
อันนี้ให้ลองให้เด็กๆทำเองนะคะ
ตื่นเต้นใจเต้นรัวๆรัวๆสตรอเบอรี่จ๋า
สิบสามลบแปดนับจากตัวลบไปถึงตัวตั้งได้เท่าไหร่คะ
ว้าวได้มาแล้วกระโดดกลับขึ้นไปให้ได้
อ่าสิบสามลบแปดมีค่าเท่ากับ
จุ๊บได้แล้ว
ห้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะได้ห้า
ไปแล้วไปแล้วไปต่อ
เป็นผลลัพธ์เป็นคำตอบของสิบสามลบแปดนะคะถูกต้องโอเค
เป็น ไปต่อไปต่อเราจะกระโดดขึ้นไปยังไงอ่ะต้องมีรันเวย์
เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บนึงมันยังไม่เสร็จเนาะ
ค่อยๆวิ่ง อะจุ๊บเอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระโดดตรงนี้ก็ได้ไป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 ต่อโอ้สตรอเบอรี่เพียบเลยว้าวงำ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 ว้าวสตรอเบอรี่สีทองเรียบร้อยโอ้โห
ครูบอกว่าอย่าทำหล่นอย่าทำหล่นเอาตัวนี้แทนถือไว้ตลอด
ว้าวนั่นบ้านใครน่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปเลยนะคะเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเนาะ
แต่ขาดสตรอเบอรี่
มีใครยังไม่เสร็จไหมลูก
แม่เสียดายจริงๆไม่เป็นไร
อ่า ทุกคนน่าจะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปเลยนะคะเป็นหน้าหนึ่งร้อย
ดอกไม้จ๋าดอกไม้จ๋า backpack backpack มาแล้ว
นี่ตอนนี้ตอนนี้เสร็จแล้ว
ของฉันฉันจะต้องเก็บดอกไม้ให้หมดเพื่อที่จะได้ไปเก็บกุญแจ
สี่สิบสาม
ประตูบ้านของใคร
อ่ะหน้าหนึ่ง
สุดยอดไปเลยได้แล้วประตูบ้านเปิดจนได้ดอกไม้อีกหนึ่งดอกรุบเรียบร้อย
หน้าหนึ่ง ร้อย ในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกันนะคะเป็นวิธีการเดียวกันนะคะอ่าเป็นวิธีการเดียวกันแต่ว่ารอบนี้เขาจะถามเราว่า
จริงๆเลย
เขาจะถามเราว่าเราจะนับได้กี่ครั้งนะคะนั่นก็คือคำตอบที่เราได้นะคะ
คำตอบที่เราได้
อันแรกคือสิบสี่ลบห้านะคะ
ได้ ด้วยเหรอโอเคเดี๋ยวต้องรอนิดนึงบึ๊บเรียบร้อยกระโดดเอาละได้กุญแจมาแล้วประตูบ้าน
คณิตศาสตร์ครับ
เปิดจนได้
คณิตศาสตร์เล่มสีขาวครับ
ดอลลาร์
เล่มสีขาวครับ
เดินทาง
เล่มสีขาวครับ
ไปต่อดี
หน้าตอนนี้หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ
ตอนนี้หน้า
ครูเลยหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้ามาแล้วนะ
เลยหน้าหนึ่งร้อย
ประตูมิติอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าไม่แน่ใจเลยว่าประตูมิติเนี่ยมันจะพาเราไปที่ไหน
เป็นหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบ
เลยนั่นไง
เดี๋ยวค่อยทำ
เฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยทำ
เราสามารถผ่านประตูมิติตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไป
นะคะตัวอย่างนะคะทำเหมือนเดิมเลย
สะพานด้าน
เวลานับต่อนะคะก็คือการที่เรานับต่อจากตัวลบไปหาตัวตั้งนะคะตัวลบคือตัวที่อยู่ด้านหลังส่วนตัวตั้งคือตัวที่อยู่ด้าน หน้านะคะดังตัวอย่างนะ ก็คือ สิบห้าลบหกมีค่าเท่ากับช่องว่าง วิธีการนับต่อก็คือเอา หก ไว้ในใจแล้วก็กำปั้นขึ้นมาแล้วนับต่อไปให้ถึง สิบห้า นะคะ นับต่อไปให้ถึงตัวตั้งคือ สิบห้า ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะได้คำตอบนะคะอ่ะโอเคมาลองทำแบบฝึกหัดข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ สิบสี่ลบห้ามีค่าเท่ากับช่องว่างนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนับต่อจาก ห้า ไปถึง สิบสี่ นะคะ ก็คือนับต่อจากตัวลบไปหาตัวตั้งนะคะก็จะได้เป็น
ลบไป
ห้า เอา ห้า ไว้ในใจแล้วก็กำกำปั้นขึ้นมา ห้า แล้วก็นับต่อให้ถึง สิบสี่ ค่ะ ห้า แล้วก็ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ได้กี่นิ้วคะ
ได้กี่นิ้วคะ
ดอลลาร์นะ
อ่ะได้เก้านิ้วเด็กๆก็เขียนเลขเก้าลงไปนั่นหมายความว่าเรานับต่อได้อีกเก้าครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบหรือผลลัพธ์ก็มีค่าเท่ากับเก้านั่นเอง
ท็อปปิ้งต่างๆ แล้วก็ pumpkin
โอ้โหโอเคแสดงว่าหลาย
แสดงว่าหลาย
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาเตรียมท็อปปิ้งโรยหน้า
คุณครูจะไม่
ครูจะไม่
ทำเยอะนะคะ
ทำเยอะนะคะ
ว้าว
อันนี้จะไม่ให้
อันนี้จะไม่ให้เด็กๆทำเยอะเพราะว่า
สำหรับเผื่อสำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียน
เข้าเรียนนะคะ
เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนอาจจะได้
มีภาระงาน
มีภาระงาน
นะคะเพราะว่า
นะคะเพราะว่า
เขาไม่ได้เรียน
เขาไม่ได้
ตัวกับคุณครู
อยากกินมากเลย
เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ดอลล่าขอบุญหนึ่งชิ้นได้ไหม
อ่ามาดูข้อ สองจุดสอง ค่ะ
ค่ะ
แปด สิบเอ็ดลบแปด สิบเอ็ดคือตัวตั้งแปดคือตัวลบอ่าวิธีการนับต่อคือนับจากแปดไปหา สิบเอ็ดใช่ไหมคะเอาแปดไว้ในใจ
สำหรับวันนี้น้องๆคนไหนที่ชื่นชอบ
แล้วนับต่อให้ถึงสิบเอ็ดค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์
แล้วก็
กด subscribe
เก้า สิบ สิบเอ็ดได้กี่นิ้ว
กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะ
คะ
เอาล่ะ ตอนนี้เค้กของเราก็พร้อมที่จะชิมกันแล้ว
เก่ง มาก เลยนั่นก็คือ
แล้วก็เพื่อน
สามนะคะ
มาชิมกันเลย
สิบเอ็ดลบแปด
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน
ได้
บ๊ายบายนะ ทุกคน
เขียนตอบทุกครั้งต้องเป็นตัวเลขไทยนะคะ
ตอบต้องรีบใช้
และข้อสุดท้ายอันนี้ให้เด็กๆทำเองนะคะทำเองนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเรียนเพียงเท่านี้นะลูกนะ จะได้
ดอลล่าสาวน้อยนักผจญภัย
จะได้
ตอน
มากขึ้น
ดอลล่า
สำหรับใครที่อยู่กับผู้ปกครองแล้วก็ไม่มีเวลาไม่มีเวลาเรียนออนไลน์พร้อมคุณครูนะคะ เราจะได้
เพื่อนๆของดอลล่าหายตัวไปพี่ดาวจ๋าตามหาเพื่อนๆของดอลล่า
งานเยอะ
โอเค
ให้หน่อยนะ
สำหรับข้อที่สามเด็กๆทำเองนะคะ เสร็จแล้วส่งคุณครูในไลน์ส่วนตัวนะลูก เพราะว่าถ้าส่งในกลุ่มมันหางานยาก
ยากนะคะ
เพราะว่าคุยกันค่อนข้างเยอะ
เยอะ
ส่งในไลน์ส่วนตัวคุณครูแก้ว
แก้วนะคะ
โอเค
โอเค
สำหรับ
สำหรับ
ช่วงนี้ก็ขอ
ก็ขอจบเท่านี้นะคะ
จบเพียงนะคะ
เจอกันใหม่
ชั่วโมง
ชั่วโมงหน้า
ตอนบ่ายนะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ
ตอนบ่าย นะคะ
โอเคสำ
แล้วต่อไปพี่ดาวจ๋าจะหาใครเจอนะ ลองนับสิหนึ่ง
อ่ะตอน
สอง
ตอนบ่ายนะคะ จะเจอกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย เจอกันใหม่ในตอนบ่ายนะคะ เดี๋ยวเด็กๆพักผ่อนแล้วก็ทานข้าวให้เรียบร้อยนะคะ
เก้า
โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
แล้วดอกไม้นั่นเอง flower ดอกไม้ ต่อไปเป็นใครกัน